Hello Good morning my name is เปี๊ยกพงศธร Welcome to อิหยังล่ะ เปี๊ยก ลำเพลิน Official หมกหน่อไม้ ทอดปลา ทอดน่องไก่ ส้มตีนงัว ขอบคุณหมกหน่อไม้จาก พี่เออพี่ซอน พี่แอนนะครับ ส้มตีนงัวซอกุ้งสั่งมา เอาแม่เทื่อก่อนเทื่อก่อนมันก็ยังบ่เป็นจั่งซี้วะ
อันสิอาจจะก้อนเนี่ยเพิ่นปรุงมาเพิ่นเคยเผากันหยังมาแล้ว ส่วนนี้ไม่ได้กระเทียม
บ่มันคือเป็น อั่น อิหยังใสใสเละเละออกนะ
อันนั้นมันบ่ได้เย็นค่ะ อันนี้เพิ่นแช่แข็งค่ะ เฮ้ยเพิ่นบ่แช่ แม่นั่นล่ะ
เออน่ะ เห็นบ่มันบ่เป็น
มันเพิ่นไม่ได้แช่แข็งอันนี้มันแข็งทั้งน้ำแข็ง
บ่ อ๋อถ้าแช่เย็นมันสิเป็นจั่งซี้
เออ
อืม ส้ม
แล้วทอดปลากระแซ่บๆไหม
ส้มตีนงัว
แซ่บ
อื้อหือ อืมหมกหน่อไม้ก็แซ่บ
แซ่บนี่น่าจะแซ่บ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 
วันนี้เราเดินทางไกล สามร้อย กิโลเมตร ไปจังหวัดเลย วัดโพนงาม
ปันติดต่อ
บ้านติดต่อ อำ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย
นั่น ไม่หมายพัดลมก่อน
จบแล้วมื้อคืนแม่เดชหกสิบบาทแม่นบ่ จบข่าวเลย
มันเริ่มบ่
ได้ออกฉากเดียว
แม่นบ่ เมื่อคืนบ่เจ้าหอเตยลาบบ่
แม่น
ได้ร้อยเศร้า
ฝากแรกหกสิบบาท เซล่าหกสิบบาทบ่
เฮ็ดเฮียจ่อยเศร้า
เฮ็ดเฮ็ดเหี้ยอีกซาวบาท อ้าวเมื่อคืนผมหมานอยู่
ครับงานเสมอครับ
บ่ส่วนมากมันจะได้แบบศูนย์บาทกับซาวบาทไง
แต่หมู่บ้านนี่คือบ่กิน นี่มีหมกหน่อไม้มีทอดปลา ฮะ ปลาหมึกบ่เสียปลาหมึกบ่เสียปลาหมึกแห้งเนาะ
มาก ถ่ายวิดีโอจั่งซี้ชัดเจนเลย
อิหยัง
ผมแม่
ชัดเจนทางใด
หม้องกลางแหวกออกมันเป็นสีขาว
ก็แม่นแล้วเนาะ
มันซี้ขึ้นเลยเดะ มันเป็นเส้นสั้นสั้นแหม
แล้วก็สิถ่ายเฮ็ดหยัง
ฮะ
ฮะถ่ายเฮ็ดหยังมันบ่สวยงาม
สวยงามแล้ว
บ่สวยงาม ก็มันบ่ได้ย้อมโดนล่ะ ย้อมแต่ไปลำอยู่ อั่น สุรินทร์กับสุครอบครัว ไปนอนอยู่ อั่น พากันไปนอนรีสอร์ทรัตนบุรีจำได้บ่
มื้อนี้เราไป อำเภอเมืองแม่ก็ไปร้านเสริมสวย
มันบ่มีเวลาไปดอกเมื่อย
ย้อมปิดผมขาว
กินข้าวลงคือเป็นอืดๆท้องสองมื้อแล้วกินข้าวลงปั๊บแน่นท้องโลด
อ้าวต้องกินนมเปรี้ยวหลายหลาย มันจั่งมีจุลินทรีย์
เอามื้อวานแม่ก็ซื้อกินอยู่เดะล่ะ อันน่ะ
กินดู๋ดู๋
วิตาเคนน่ะมันก็บ่ได้ลงเซเว่นจักเที่ยนะลูกเนาะ สามเดือนก็บ่ได้ลงเทื่อหนึ่ง ออกลงออกวงมานี่ลงเซเว่นจักเที่ยเอง นอกจากลงนอกจากไปอยู่งาน
พอสิบเทื่ออยู่บ่เราลงเซเว่น
อือฮึ นอกจากไปลงอยู่นำงานใกล้งานเท่านั้นนั่งรถบ่ได้ลง แต่ไปกรุงเทพแม่กับลูก จากขึ้นรถจากบ้านจะบอกกรุงเทพปั๊บยังบ่ได้ลงจักเที่ยเนาะ
เออ ผมก็งึด แปดเก้าชั่วโมง ป๊าด บ่ได้ลงเยี่ยวลงหยังเลย คือสิบ่ปวดจั่งใด
อืม
หลับยาวยาวแบบว่ารถมันก็แอร์เย็นดีเนาะ
เราเมื่อยนำล่ะ
อิหยัง เอ้า แม่หัวอิหยัง
อืมเอาหัวตั่วเนาะ
โอ๊ยก็เอาได้หลายเด้อ ไปแช่เนื้อหมูเน่านั่น
ลงทำไมแม่
กินก้อนให้ต่อให้กินก้อนทุกเจ้านั่นทุกคนกินนิดหน่อยนึงทุกคนก็ไปเพราะว่ากินหลายบ่ได้มันสิอยากนอน
<laughs> อันนี้กินหลายบ่ได้คือกันนะนี่กินลงสองคำอืดท้อง
เอ้า
โอ้
พนักเก่งในกูวะ
เอ้า
ไผสิมาลักกางเกงในซอกกุ้ง
แกงเทศใส่มันมากุ้ง
<laughs>
เรียบร้อยไปแล้ว
ถ้าคนใส่ได้ก็สิมีแต่ไซซ์เดียวกัน
เอาไว้ถุงมือสองถุงเดียวสองถุง ไป โอ้ก็พอดีเต็มมันเต็มแล้วมันก็ไปเอารถเก่าคนมาใส่ เอาไม่อยู่บ่ ซ่อมมึงด่ากันเสยแหม
ฮะ
โอ้ยมาต่อ ผ้าเหลี่ยมแมบมา ผ้าเหลี่ยมแมบ ก็เมื่อยเลย
เอารถบัสออกข้างไหนลูกออกพุ่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
เลี้ยวออกทางขวาพู้น
บ่
ขึ้นโนนไปพู้นล่ะ
ไอ้กุ้ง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 ผมขอไปกางเต็นท์ผมจากหลังนึงไงที่เหลือเดี๋ยวผมกางเอาดอก
เพื่ออะไร
เฮ้ย
อ๋อ
ไปกางกางเต็นท์เอาเข็ดไหม
มันขึ้นเนี่ยบ่
ไอ้กุ้งกุ้งกางเต็นท์กางเต็นท์ผมจากหลังนึงเดี๋ยวที่เหลือผมกางเอาดอก กางก็
อ๋อ มื้อคืนมาถาม
มาเห็นเบิ่งว่ากลางกันอยู่กลางเขียนทาง
มื้อคืนก็มาถามผมเดะ อั่น ซอกุ้งนอนไสวะ <laughs> ตว่า
ก็บ่ตกอีหลี
ตอนนั้นฝนมันกำลังรินมาพอดีเป็น
เออก็บ่ตกอีหลีเห็นบ่
เม็ดน้อยน้อย
ดีไซน์ซอกกลุ่มแบบว่าสุดๆเลย เคยเห็นบ่ล่ะ
ก็ตกอ่อนสุดอยู่นี่บ่ตกไทยอ่ะ
อืม
บ่ตกอีหลี บ่น่าเชื่อว่าจะบ่ตก
ช่วงหนึ่งแฮ่งมีลมมาพร้อมตั่ว
ยังบ่เชื่อเลยว่า
ฉากห้าหรือฉากใด
เออ
มีลมวีวีวีมา หือ บ่เหลือแท้ว่ารอบนี้วะ บ่ตกเสย เงียบไปเลย
จะสากแมวที่แรกก็ร่มเย็นมากเลยเด้ เออเอาเราเด้อเฮามาหั่นเนาะ
แต่ว่าเต้ยลา อู้ บ่มีลมแบบร้อนแบบ
แม่คือที่หาเสียงมิดแม่ม
เต้ยราบัดอึ้งตึงอยู่บาด
เอ้อ เต้ยลาบ่มีลมบ่มีหยังเลย ร้อนอ้าวบัดนี้
แตกนะคะ เอาไปทำยังไง แม่กินสมบักเสียมมานี่
ยิ้มบ่แห้งล่ะ
อิ่มอิ่มอิ่มกันนี้สิ อันนี้นะฮะเป็นก้อนลงถัง เปลี่ยนแล้วแบบพี่แหงเนาะ
โอเค
เยี่ยมเราเยี่ยมเยี่ยมร้าย
โอเคซิกาแล็ต วันนี้พบกันที่
ทอด
วัด
กิน
ปลาแห้งมุกหน่อไม้
โพนงาม
เอาไปแบ่งข้าเจ้านะแบ่งผัวกัน
บ้านติดต่อ
ไม่ได้ค้นหาไผค้นหาแต่ผัว
ตำบลนาอานอำเภอเมือง จังหวัดเลย
ติดต่อแต่ผัว
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
อายก็อยากอายดอกอายหากินเองได้อยู่